ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุด กบพิมลรัตน์ อดีตนางเอกชื่อดังโพสต์เพลง พร้อมแคปชั่นสุด strong แฟนคลับแห่กดไลค์ส่งหัวใจให้รัว ฮ่าฮ่า หลังชื่อถูกค้นหาจนติดเทรนด์อันดับหนึ่งของวันเลยสำหรับกบพิมลรัตน์พิศลยบุตรอดีตนางเอกที่โด่งดังเป็นพลุแตก จากการได้รับบทเป็นพระสุริโยไทยในวัยสาวและบทพระสวัสดิราช ลูกของพระสุริโยไทย ปัจจุบันเธอผันตัวมาเป็นผู้คร่ำหวอดในการแฟชั่นและความงามไปเสียแล้ว ล่าสุดมีชาวเน็ตตาดีจับสังเกตเห็นความผิดปกติในหน้ารวมโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวของนักแสดงสาว เพราะจากที่เธอมักจะแชร์คลิปเคล็ดลับความสวยความงามจู่ๆช่วงเช้ามืดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด กบได้โพสต์คลิปย้อมสีเป็นโทนขาวดำปรากฏภาพของเจ้าตัวสวมแว่นสุดเก๋กับเสื้อแขนกุดแหวกอกลึก นั่งชิลๆอยู่บนรถกอล์ฟแต่ในบ้าง ช่วงที่เธอหันมองข้างทางจะสามารถสังเกตเห็นความเศร้าออกมาทางแววตา ทั้งยังใส่เพลง ชีวิตลิขิตเอง ของพี่เบิร์ดธงชัย ประกอบคลิปไปอีก นอกจากนั้นแคปชั่นภาษาอังกฤษที่เมื่อแปลออกมาแล้วฟังดูไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่ระบุว่า Old keys won't open new doors กุญแจเก่าจะไม่เปิดประตูใหม่ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีแฟนคลับเขามากดไลค์ส่งหัวใจให้เกือบ หกร้อย คน พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง